นะ ก็เห็นคนเข้าไปไลฟ์หรือไปทำคลิปอยู่ที่ในนา ในนา แล้วก็ดูๆ ไป เอ้า อันนี้คนเลี้ยงวัวนี่ FC คนเลี้ยงวัวเข้ามาที่ในนานะ ถามว่าเขามาได้ไหม เขาก็มาได้ มันไม่มีปัญหานะครับ มาได้ มันแล้วแต่เขา เราคงจะไปไม่ ก็คือมันขึ้นอยู่กับเจ้าของนะครับ ว่าเขาจะโอเคหรือไม่หรือยังไงนะครับ นะ ก็ว่ากันไปแหละ เขามามันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกนะครับ เขาก็อยากจะมาไหว้องค์ปู่นะครับนะ อยากจะมาทักทายเพื่อน ทักทายอะไรอย่างงี้นะ มันก็ว่ากันไป แต่เห็นเขาทำเรื่องข่าวนะครับ ทำคลิปเรื่องข่าวเรื่องนู่นนี่นั่น อ้าว ก็มีคนดูอยู่นะ ก็เห็นเขามีคนดู เห็นเขาทำอะ ใช่ไหม ก็คิดว่าเขาคงจะไม่เข้ามาแล้วอะ คิดว่าอย่างนั้น แต่เขาก็เข้ามา เราก็ไม่รู้หรอกว่าเพราะอะไรยังไง เขาอาจจะมาแก้บนก็ได้ มาบวงสรวงหรือมากราบไหว้องค์ปู่หรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ไปดูนะว่ารายละเอียดคืออะไรนะ แต่เห็นมันผ่าน ไม่เข้าไปดูรายละเอียด แต่เห็นมันผ่าน ว่า อ๋อ เขามา ก็แล้วแต่ FC นะครับ อันนี้เราไม่สามารถจะไปวินิจฉัยเรื่องนี้ได้นะครับ ว่ามันขึ้นอยู่กับเจ้าของนะครับ เจ้าของเขามาด้วยว่า ลุงป้าเนี่ยเขาโอเคไหม แต่ลุงเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ไง ลุงเขาไม่อยู่ คือพูดง่ายๆนะ ถ้าเกิดลุงแกอยู่เนี่ย หลายๆ คนที่ไปเนี่ย ส่วนมากเขาจะไม่กลับมานะ <laughs> เขาจะไม่ค่อยกล้าเข้ามา เพราะอะไร ลุงแกอยู่ไง ลุงแกอยู่ แต่ถ้าลุงไม่อยู่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ FC ก็อีกอย่างหนึ่ง เขาอาจจะมาได้นะ ป้าแกไม่ได้มีอะไรกับใครอยู่แล้ว ดูแล้วเนี่ย <coughs> แต่ลุงนี่เขาพูดเนี่ย ส่วนมากที่มีประเด็นกันเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่มันมาจากทางนี้ทางนั้นนะครับ มาจากคำพูดนี่แหละสำคัญ พูดไปแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาคิดนะครับ นู่นนี่นั่น แล้วสุดท้ายก็ต้องแยกกันไป จากกันไปนะครับ ด้วยคิดต่างคนต่างคิดหรือเปล่า แอดไม่แน่ใจนะ FC ก็คอยดูนะครับ คอยดูว่าเขาจะมาเรื่อยๆ หรือเปล่านะครับ ก็ว่ากันไป การที่ มีประเด็นกันนู่นนี่นั่นนะครับ คำพูดนี่แหละสำคัญที่สุด FC การคำพูดที่ว่าคำว่าเชือดเฉือนหรือไม่เชือดเฉือนก็ตรงนี้ แต่ถามว่าสมัยก่อนมันก็โอเคไงสมัยก่อนถูกไหมล่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนเก่าแล้วนะครับ มันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว สวัสดี ตอนเย็นนะครับสวัสดีครับผมคุณ แม่เพนนะครับสวัสดีครับผม ก็ ยึดมั่นนะครับยังไอ้นี่อยู่เนาะก็ว่ากันไปนะ เขาก็คิดตอนแรกแอดคิดว่าเขาคงไม่มาแล้วล่ะนะแอดคิดอย่างนั้นนะ เขาคงจะขาดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็มา ก็หลายคนที่ออกไปแล้วเนี่ยเขาก็มาเขาจะมาเที่ยวก็มาได้อยู่แล้วนะครับมันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาได้แต่บางคนเขาก็ไม่ให้เข้าเลยนะ <laughs> เอาจริง บางคนเขาก็ไม่ให้เข้าเลยนะFC นะบางคนเขาไม่ให้เข้าเลย บอกว่าไม่ต้องมาเลยเขาจะประกาศไว้ล่วงหน้าเลยว่าไม่ต้องมานะ มันจะอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าอะไร ก็ก่อนหน้าก็คือเขาก็ไปฟ้องร้องลุงไงฟ้องร้องลุงป้าไง ก่อนหน้าเขาก็ไปฟ้องนู่นฟ้องนี่แล้วอยู่ๆก็ จะขอเข้าไป ไหว้จะขอเข้าไปกราบไหว้อย่างเงี้ย มันก็ได้ดูกระไรกระไรอยู่ไงเขาบอกไม่ต้องมาหรอกนู่นนี่นั่นเห็นไหม อาจารย์บอยนะครับสวัสดีครับผมก็เลยเขาก็เลยไม่กล้าเข้าไป ไม่กล้าเข้าไป ก็ส่วนมากจะตัวตึงอะ ต้องว่ากันทีเดียวเราตัวตึงอะ ถูกไหม เอาง่ายๆขนาด เอาง่ายๆขนาดจกนาเนี่ย นะ เขายังไปแค่แป๊บๆเลย ถูกไหม เขายังไปแค่แป๊บๆเขายังไม่ค่อยเข้าไปเต็มที่เลยเพราะอะไรอ่ะFC เขาก็ดูอยู่ไง ถามว่าเขาไปถ่าย คลิปถ่ายอะไรไหมไม่เขาไม่ถ่ายเลยมีแต่คนอื่นมาถ่ายเขาเขาไม่ไปถ่ายเลย เขากลัวมันมีปัญหามีประเด็นเขากลัวตรงนี้มากกว่า เพราะว่า สมัยก่อนก็ฟาดกันเยอะนะฟาดกันเยอะ ด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้แหละแต่เขาฟาดกันมาตลอด แต่พอวันใดวันหนึ่ง กาลเวลามันเปลี่ยนไป ก็เลยจะกลับไป ไปไหว้นะกลับไป บวงสรวงกลับไป ขอพรนู่นนี่นั่น แต่ก่อนหน้านั้นเขาด่าไม่ไว้หน้าไง บางคนนี่ก็ว่าเสียเลยนะว่าองค์ปู่เสียเลยนะ ฮะ แล้วยังจะกลับไปยังจะเข้าไปหาเนี่ยมันดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผลไงถูกไหม ดูถูกเหยียดหยามแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็จะไปว่าเขาไปทำนู่นนี่แล้วจะไปหาเนี่ยมันก็ดูแล้วมันดู ดูกระไรอยู่มันฝืนคำพูดตัวเองไง ถ้าตัวเองไม่พูดอะไรสักอย่างไม่เคยไปดูถูกไม่อะไรเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหานะเรื่องนั้น แต่ไปกล่าวหาไปว่านะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะป้าจิ๊บ ก็ว่าอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นมั้ง เพราะว่าแอดไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดหรอกนะแอดเห็นเขาเห็นในคลิป เขาคงจะแก้บนก็คิดว่าอย่างนั้น คิดว่าแบบนั้น แต่ถามว่ามาได้มันเป็นที่สาธารณะประมาณนึงแหละกึ่งๆที่สาธารณะ เขาประมาทไว้มากมาย ก็ประมาณนั้นแหละช่างบอย ทั้งคือคนเรานะถ้าเกิดมันไม่มีประเด็นนะถูกไหม ไม่มีประเด็นไม่มีปัญหากันมาก่อน มันไม่ได้มีปัญหานะตรงนั้นคุณจะเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหม มันไม่มีปัญหาเลยเข้าไปก็ได้มันไม่มีใครว่าหรอก นี่แหละนะครับ ใช่เขาเป็นคนพูดตรงๆ คือพูดง่ายๆเอาง่ายๆถ้าลุงอยู่เนี่ย โอกาสที่ใครจะเข้าไป ที่มันมีประเด็นกับลุงมาก่อนเขาคงไม่ค่อยเข้าหรอกถ้าลุงอยู่นะ แต่คราวนี้ป้าแกเขาไม่ค่อยได้มีประเด็นกับใครไง เขาก็เข้าได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าลุงอยู่ก็อีกอย่างหนึ่งนะถ้าลุงอยู่ก็อีกอย่างหนึ่งมันก็คนละอย่างกันนะ อันนี้เราเข้าใจ ก็เราก็พูดให้เห็นนั่นแหละว่า มันมีประเด็นเนี่ย แต่ถ้าคนเราไม่มีประเด็นอย่างออกไปด้วย สถานะที่มันลำบากหรือว่าสถานะที่มันไปนู่นไปนี่แล้วไปทำธุรกิจตัวเองไปทำมาหากินหรือไปจำเป็นต้องไปนู่นนี่นั่นอันนั้นไม่ได้มีปัญหานะคุณจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ ใช่ ที่แตกออกไปอันนี้ใช่นะครับป้าจิ๊บก็ใช่ แต่เขาก็ตามออกไปนะ เขาก็ตามเขาเชื่อไง เอาก็เชื่อในช่องไง เขาเชื่อในช่อง เชื่อเจ้าของช่องนะเขาก็เชื่อเขาก็ไป เขาก็ตามเจ้าของช่องออกไป ก็มันก็เห็นนั่นแหละ FC เนาะ หลายๆอย่างนะครับ มันก็ไม่ได้เรื่องแปลกหรอกนะครับแล้วแต่คน แล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่เจ้าของที่ด้วยนะครับว่าเขาโอเคไหม ถ้าเขาโอเคก็ไม่ได้มีปัญหานะ FC นะ ถ้ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรก็โอเค แต่เราก็คิดถึงตอนที่เขาพูดไง คิดถึงตอนนั้นไง FC คิดถึงตอนนั้นไง ตอนนั้นน่ะ การพูดการอะไรเนี่ยมันสำคัญนะไอ้พูดได้เลยนะมันสำคัญนะการพูดเนี่ย พูดให้ดีก็ได้ พูดให้ไม่ดีก็ได้ มันสำคัญตรงนี้ต่างหาก ให้มาลำใช่ไหมโอ้ให้มาลำ <laughs> โอ้ FC มันก็เหมือน FC ก็เหมือนบังคับเขาหรือเปล่านะครับ บังคับให้มาลำหรือเปล่า หรือว่าเคลียร์กันแล้ว FC เป็นคนเคลียร์ให้แล้ว อย่างนี้หรือเปล่า นะ แอดก็ไม่แน่ใจ ผมตามคดีลุง พาชาวบ้านขึ้นเขามา จนวันนี้ผมก็ว่า ผมเชื่อว่ามั่นในตัวลุง ใช่ ก็อย่างนั้นแหละเราก็เชื่อมั่นเนี่ยคือ เราไม่ได้ไปเชื่อใครพูดนะ เอาจริงๆนะที่เราเชื่อเนี่ย เราเชื่อด้วยอันนี้ไงด้วยความคิดของเราเองนะเราเชื่อ ในเหตุและผลของเราเอง เราไม่ได้ไปเชื่อใครเขาพูดเขามาเป่าหัวเราอย่างนู้นไม่ใช่ ไม่มี <laughs> แอดไม่เชื่ออย่างนั้นแอดเชื่อ ในการเราคิดเอง นะ ในเหตุผลของเราเอง เราคิดเองได้คำนวณเองได้ไง เราตรึกตรองเองได้ว่า มันใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเอ้ยคนอื่นมาพูดแล้วเราก็เชื่อเข้าไปเขาพูดยังไงเราก็เชื่อ สื่อหลักมาพูดยังไงเราก็เชื่องั้นไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เลย เราเชื่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราดูเหตุผลก่อน ดูหลักฐานดูอะไรเอาภาพรวมมาเนี่ย เอามาเยอะแล้วเราก็จะเห็นว่า มันใช่เว้ยมัน นะมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบางที บางช่องหรือว่าบางสื่อเขาพูดอย่างเงี้ย ใช่ไหม เราก็ไม่ได้เชื่อเขาเราก็ต้องเอาเหตุและผลมาหักลบกบหนี้กันว่าเอ้ยสรุปแล้วมันใช่หรือเปล่า มันจริงอย่างเขาพูดไหมอย่างเงี้ย แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้ มันเห็นแล้วไง มันรู้แล้วมันเห็นแล้ว คุณต้นยงนะครับสวัสดีครับผม เราถึงเชื่อมั่นในว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าลุงแกไม่ได้ทำ ใช่ ไม่มี แกนี่ขนาดเอาง่ายๆเนี่ยจะพูดเลยนะเดี๋ยวไอ้ไปเปิดไฟก่อนนะมันรู้สึกมันจะไอ้นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แต่พอมีปัญหามีอะไรกันแล้วเนี่ย ความสนิทสนมกันเหมือนเก่าเนี่ยมันก็นะ มองตาก็มองเห็นนะ คือเขาเรียกว่าแก้วมันร้าวไง <laughs> อะ แก้วมันร้าวแล้วอ่ะแล้วจะให้มันเหมือนเดิมมันก็มันนะมันไม่เหมือนเก่าอ่ะ หือ อะไร คือมันถ้ามันไปแล้วมันมาแล้วมันไม่ได้มีอะไรกัน มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับ มันก็จะโอเค ถูกไหม เออ แต่ก่อนเนี้ยมันเคยมีประเด็นนะครับ มีปัญหา เราก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะมันเกิดจากอะไรยังไง ถูกไหมล่ะ แต่พูดได้เลยว่าถ้าเกิด เอาง่ายๆ ถ้าเกิดลุงแกอยู่เนี่ย โอกาสที่เขาจะมาเนี่ย มันน้อยนะ <laughs> เออ ถูกไหม เขาอย่างน้อยเขายังเกรงใจลุงอยู่อะ เอาพูดง่ายๆ เพราะแกเป็นคนพูดอย่างนั้นอยู่แล้ว เออ แกเป็นพูดลั่นวาจาไว้แล้วเนี่ยนะครับ คุณจันดีนะครับ สวัสดีครับผม เขาก็จะไม่ค่อยมากันนะครับ อยู่ที่ใจ ใช่ ใช่ มันอยู่ที่ใจอยู่แล้วนะครับ เออ FC กดให้แล้ว ขอบคุณมากครับผมนะครับ คือจริง ๆ เนี่ย เราต้องเสมอต้นเสมอปลายนะ FC นะ แอดพูดได้เลยนะ เออ เราสมัยก่อนอยู่ยังไง แอดก็อยู่อย่างงี้ สมมุติว่าแอดเนี่ย เรายกตัวอย่างตัวเองเนี่ย เราอยู่ยังไงตั้งแต่สมัยก่อนมาไง ปัจจุบันก็ยังอยู่อย่างงี้ อันไหนไม่แน่ใจหรืออะไรเนี่ย เราก็ไม่พูด หนึ่งแล้วเราก็ไม่มีผลประโยชน์กับใครทั้งนั้น นี่ตรงนี้ต่างหาก แอดก็ไม่ได้มีผลประโยชน์กับใครทั้งนั้น พอคนเรามันไม่มีผลประโยชน์เนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องไปปิดบัง หรือจะต้องมีลับลมคมในเลย ไม่มี ก็อย่างงี้ไง เออ แต่ถ้าบางคนมีผลประโยชน์เนี่ย มันมีปัญหาทันทีเลย แล้วมันก็จะมีลับลมคมใน มีพูดจาไม่จริงใจต่อกัน ไม่มีนู่นนี่นั่น เห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย